สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline นะครับ แต่ว่าไม่ใช่คลิป แชร์วิธี แชร์นู่นแชร์นี่ แชร์สินค้านะครับ คลิปนี้ โปรนี้ได้เฉพาะวันที่ 5 ตุลาคม 2563 นะครับ ปกติ Promotion นะครับ คอร์สเรียน oatonline นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะครับ ถ้าลงควบนะครับ สุดคุ้มเนี่ยจะแถมเครื่องมือ 20 เดือนนะครับ แต่ภายในวันนี้นะครับ 5 ตุลาคมนะครับ 5 October เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ ลงควบโปรนี้นะครับ จาก 20 เดือน ผมแถมให้เป็น 60 เดือนเลยครับ เพิ่มมาอีก 30 เดือน ในราคา 12,000 บาทเท่าเดิม หรือเพื่อนบางคนครับ ลงคอร์ส Amazon แถม 3 เดือนเท่านั้น แต่หากวันนี้นะครับ คุณเพิ่มเงินอีก 6,000 บาทนะครับ คุณจะได้จาก 3 เดือนเป็น 60 เดือน บอกเลยว่าโปรนี้ ถ้าไปดูอันอื่นนะครับ อย่างน้อยนะฮะ 1 ปีแชร์ 9,000 นะฮะ วันนี้คุณเพิ่มเงินเพียง 6,000 บาท คุณได้เครื่องมือ Amazon 60 เดือน แต่ว่าจะเป็นการบวกจากของเก่าไปนะครับ แล้วก็คุณยังได้คอร์ส eBay เครื่องมืออีก 60 เดือนสำหรับเพื่อนๆที่เทคคอร์ส Amazon เพียวๆ 6,000 นะครับ หากสนใจเพิ่มอีก 6,000 รับไปเลยเครื่องมือ 60 เดือน และ eBay Course 60 เดือน สนใจติดต่อได้นะครับ รับเพียง 3 ท่านเท่านั้นนะครับ ที่ Line @oatonline นะครับ หรือโทรมาคุยก่อนก็ได้ที่เบอร์ 0815511616 ครับผม